โอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวสวยงามดั่งท้องพระโรงนะครับ นี่ครับ นี่คือ MRT ที่สวยงามนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ มุมนี้ได้กลิ่นอายแบบท้องพระโรงครับนี่ครับ สวยงามครับ เลิฟมากๆครับ ถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเซิร์นเด้อครับขอเซิร์นเธอมาหาชมวิวครับนี่ครับมาหาถ่ายรูปเนาะแล้วก็มาเบิ่งความงามของวัดอรุณในยามเย็นครับพี่น้องนะครับ
สถานีสนามชัย สนามชัย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สนามชัย Station. Please mind the gap between train and platform.
มาถึงแล้วครับพี่น้องนี่คือ MRT สนามชัยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาชม MRT ที่สวยงามครับ มองนี้ก็ถือว่าเป็น first impression เนาะ ถ้าเพิ่มมาเที่ยววัดพระแก้วก็ต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ ใช้ทางออกหมายเลข 1นะครับไปสนามหลวงครับ มาแล้วก็ ขึ้นบันไดเลื่อนครับพี่น้องนี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วก็เห็นถึงความสวยงามแล้วเนาะ เป็น สีออกแดงๆครับพี่น้องนี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวสวยงามดั่งท้องพระโรงนะครับ นี่ครับ นี่คือ MRT ที่สวยงามนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเสาสดุมเนาะ แล้วก็มีลายดอกพิกุลครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับ สวยสวยครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเนาะนี่ครับ ว้าว โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับ งามเด้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ตั้งเจอที่จะพาพี่น้องมาส้มตรงนี้แล้วก็จะพาพี่น้องไปส้มท้าเลอครับท้าเลอที่สวยงามครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวมวยครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ เพิ่นกะออกแบบ ได้กินอ่านแบบท้องพระโรงเนาะมองนี้กะออกแบบโดยอาจารย์พิญโยครับ อาจารย์พิญโยสุวรรณคีรีครับเพิ่นกะเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ สับบอสับบอครับ เริ่มคำเพิ่นกับเปิดไฟเนาะนี่ครับ สวยงามครับด้านนี้ก็เป็นเสาสะดุ้มครับ ตรงกลางเป็นเสาสะดุ้มนะครับ หลังคาก็เป็นแบบแดงๆครับนี่ครับ ด้านข้างก็คล้ายกำแพงของพระบรมมหาราชวังครับแล้วก็มีเสาเสมาเนาะ เสาเสมาก็เป็นสีทองครับ เริ่มมากๆครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าชาวต่างชาติมาเห็นตรงนี้ทุกคนก็ต้องถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่ามันสวยงามบาดตาบาดใจซะเหลือเกินครับ ตรงนี้ก็มาบ่อยนะครับ แต่มารอบเลิก หมดคำจะบรรยายพี่น้องเอ้ยนี่ครับซับเพิงนะครับบ่าวนัดไม่ได้อวยนะครับ ถ้า FC มีเซิร์ชเนาะหรือว่าถ้า FC ไม่เชื่อนะครับก็ขอเชิญครับขอเชิญเธอมาเที่ยวชมสักครั้งครับ ก่อนที่เราจะไปวัดพระแก้วนะครับก็ขอเชิญมาชมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มี5ทางออกนะครับ ทางออกหนึ่งกลับไปพระบรมมหาราชวังครับวัดโพนะครับ มิวเซียมสยามครับทางออก2ก็ไปโรงเรียนวัดราชบพิตรครับ ทางออก3ก็ไปสน.พระราชวังทางออก4ก็ Flower Market ปากคลองตลาดครับ เลข5ก็ท่าเรือราชินีครับ สวยจริงๆเริ่มมากๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ได้กลิ่นอายแบบท้องพระโรงจริงๆนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นลายดอกพิกุลครับ แต่เฮ้ามาเบิ่งเคอนี้ ไม่ใช่การแกะสลักนะครับ ก็เป็นการ น่าจะเป็นแผ่นอะไรสักอย่างครับ ดูแล้วก็ไม่ใช่การแกะสลักลงบนหินหรือว่าลงบนปูนนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็นำมาติดเนาะนี่ครับ เป็นลายดอกพิกุลครับ สวยจริงๆครับเป็นเสาปูนครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับเป็นทางลงเป็นทางขึ้นครับ ลงไปสู่ MRT ครับ น่ามาเที่ยวชมเลยพี่น้องถ้าเพื่อว่างก็ต้องขอเล่นเซิร์นจากเจอจากใจครับนี่ครับเป็นบ้านฝรั่งครับ ก็มาเที่ยวชมเนาะนี่ครับ สวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นมองซื้อโตครับเป็นมองซื้อโตแล้วก็เป็นมองเฮามองออกครับ หมายเลขหนึ่งก็ไปมิวเซียมสยามวัดโพพระบรมมหาราชวังนะครับ พี่น้องเอ้ยนี่ครับมาเห็นแล้วก็เหมือนคำชีวะนะครับเหมือนคำสิบรรยายครับ นี่แหละคือคนไทยเนาะสร้างทุกอย่างให้กลายเป็นแลนด์มาร์คครับ มองนี้ก็คืออีกแห่งหนึ่งนะครับที่ชาวต่างชาติชอบมากครับ มาถึงเมืองไทยเนาะจะไปที่วัดโพวัดอรุณก็ ตรงนี้ก็คือ first impression นะครับ มาเห็นปุ๊บก็โอ้โหเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ครับ สวยจับเจอสวยจับใจพี่น้องเอ้ยนะครับ ว้าว ตรงนี้ก็ไม่ห้ามถ่ายคลิปนะครับถ้า FC จะมาก็สามารถมาถ่ายคลิปได้เด้อครับตรงนี้ก็ไม่ห้ามครับ มาถ่ายแล้วก็ขอให้เอาลงโซเชียลครับเอาลง YouTube TikTok ครับ เอาลงรีวเอาลงเว็บปอครับ แล้วก็เซิร์นโซนมู่พวกเพื่อนฝูงเฮอมาเที่ยวเมืองไทยครับ มาเที่ยวเมืองไทยเฮากาสามารถไปได้ทุกบ้านครับเมืองไทยก็เมืองแห่งเสรีภาพเนาะเมืองแห่งความสุขครับ สวยจริงๆ แต่บอนัสชอบมุมนี้จริงๆครับพี่น้องนี่ครับ มุมนี้ได้กลิ่นอายแบบท้องพระโรงครับนี่ครับสวยงามครับ เลิฟมากๆครับ ด้านเทิงก็เป็นสีแดงครับเป็นรูปดอกไม้ครับนี่ครับพี่น้องแต่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรเนาะ เอาบัดนี้ก็จะขอพาทุกคนไปที่ทางออกหมายเลข5นะครับไปที่ท่าเรือราชินีเนาะ ไปส้มท่าเรือที่สวยงามครับ แต่คลิปนี้ก็ตั้งเจอจะพาไปส้มท่าเรือนะครับ แต่มาเห็นมองนี้สวยงามก็เลยต้องเปิดคลิปนะครับ <laughs> ต่อไปจะไปที่ท่าเรือราชินีนะครับ ท่าเรือราชินีบานัสก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ เกือบปีนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะขอพาไปเที่ยวชมครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกนะครับพี่น้องนะครับ เป็นทางออกไปที่ท่าเรือราชินีครับใช้ทางออกหมายเลข5นะครับ ออกมาแล้วเราก็ยอดเหรียญโทเค็นครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องตรงไปท่าเรือราชินีครับนี่ครับ ด้านนี้ไปท่าเรือราชินีนะครับ แต่ตรงนี้มันสวยงามซะเหลือเกินบาดตาบาดใจครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ก่อนไปขอมาถ่ายอีกนะพี่น้องครับนี่ครับ โอ้ยพี่น้องครับ ซับเพิงนะครับ มาแล้วก็ไม่อยากจากไปเลยพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆครับด้านพูนก็เป็นบ้าวฝรั่งครับนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆครับนี่ครับหอดพูนครับ โอ้โห โหเสาก็สวยงามครับเสานี่เพิ่นก็ฮ้องว่าเสาเสมาครับพี่น้องครับเป็นหัวเสาเสมาครับนี่เป็นฝรั่งครับ ขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ เอาวันนี้ก็จะไปที่ ท่าเรือราชินีเนาะ เป็นน้องนักศึกษาครับ โอเควันนี้ก็จะขอพาไปชม ท่าเรือที่สวยงามครับท่าเรือราชินีนะครับ ราชินีเพีย หมายเลข5นะครับ บ่าวนัดก็ไม่ได้ไปนานแล้วเด้อครับ เกือบปีนะครับ ตั้งแต่เพิ่นเปิดไสใหม่ๆเนาะ มาถ่ายคลิปแล้วก็ไม่มาอีกเลยครับวันนี้ก็จะขอพาไปเที่ยวชมนะครับ FC บอกมานะครับ FC อยากเห็นภาพบรรยากาศนะครับว้าสิเป็นนั่นเลยครับช่วงหน้าฝนครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเด้อครับ ออกมาแล้วเฮาก็ย่างตรงไปครับนะครับ ตรงไป หมายเลข5ครับหมายเลข3ก็ไปสน.พระราชวังครับ เลข4กับปะห้องตลาดครับนี่ครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นอายูทูบเบอร์ครับ <laughs> เป็นพามาครับ <laughs> เป็นพามาเที่ยวครับ <laughs> เป็นคุณพี่ยูทูบเบอร์เป็นคนไทยเฮานี่แหละครับ ตรงไปหมายเลข5ครับ ท่าเรือราชินีนี่ก็เป็นท่าเรือที่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาชมวิวชอบมาถ่ายรูปนะครับ ถ้าช่วงค่ำก็จะเต็มครับโดยเฉพาะสาวจีนสาวฝรั่งนะครับบ่าวฝรั่งครับ เพิ่นก็มาเที่ยวครับ เดินตรงไปครับไปท่าเรือราชินีอันนี้ก็เป็นทางเสริมครับเป็นอุโมงค์ทางเชื่อมครับ มาแล้วเฮาก็ขึ้น บันไดเลื่อนบ่ครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ราชินี เราขึ้นตรงไหนเอ่ย ท่าเรือราชินี <laughs> อ๋อตรงนี้มันเป็นบันไดนะตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นบันไดนะครับ ผมว่าเราขึ้นลิฟต์ดีกว่าครับเอ้ยขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่าครับดีไหม ผมว่าเราขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่าครับเพราะว่ายางขึ้นเมื่อยครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องมากหลงครับหลงทางหลงทาง <laughs> ถ้า FC มาแล้วก็ขอให้ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับอย่าเดินตรงมานะครับ <laughs> ถ้าเดินตรงมาเป็นขั้นบันไดนะครับเมยครับเมยเมย <laughs> นี่ครับ คุณพี่ก็พาหลงทางครับ <laughs> ขึ้นมาแล้วด้านเทิงก็เป็นลายดอกพิกุลครับสวยสวยพี่น้องครับนี่ครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ หน้าฝนเนาะท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับตรงไปพูนครับเป็นท่าเรือราชินีครับ ด้านซ้ายก็เป็นคลองครับด้านซ้ายเป็นคลองน้ำครับนี่ครับ ท่าเรือราชินี ด้านนี้ครับพี่น้องป้าดครับคนเต็มครับนี่ครับ ด้านหน้าของบันไดนี้คือชาวต่างชาตินะครับนี่ครับเป็นสาวมวยครับยางเต็มครับ สาวหมวยนี่สวยจริงๆนะครับ นุ่มตีก็หล่อสาวหมวยก็สวยครับแต่ ในสายตาของเบานัดคิดว่าสาวไทยสวยกว่านะครับ ไม่ได้อวยเอายอดวิวเด้อครับนี่คือเรื่องจริงครับ สาวไทยนี่สวยจริงๆครับ นี่ครับตรงหน้านี่คือท่าเรือราชินีนะครับ ด้านเตอร์ก็เป็นมองซื้อโตแล้วก็ลงเรือครับ ลงเรือแล้วก็ขึ้นเรือเนาะแต่ถ้าด้านเทิงก็เป็นมองชมวิวครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับ เป็นสาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ ท่าเรือราชินีราชินีเพียนี่ครับพี่น้อง สวยสวยครับนี่ครับตรงนี้คือไฮไลท์นะครับนี่ครับ ไม่ได้มาเกือบ2 ปีเนาะ ปีกว่าหรือว่า2 ปีครับโอ้โห พี่น้องเอ้ยงามเด้ครับนี่ครับ ป้าดิครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าน้ำเนาะน้ำเต็มครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ ท่าเรือราชินีราชินีเพียครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นปากคลองตลาดครับปากคลองตลาดนะครับ หรือว่าปากคลองครับ นี่ครับ ด้านพูนก็คือ โบสถ์ซังตะครูซครับ และก็ วัดกัลยาครับพี่น้องครับสวยสวยครับ วัดกัลยาครับนี่ครับ ตอนนี้ก็มีเลอเนาะก็มีเลอมาเก็บ ผักตบชวาครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ แม่น้ำเจ้าพระยานี้มีความสะอาดมากครับนี่ครับ คิดว่าเป็นของกรมเจ้าท่าเนาะ มาเก็บผักตบชวาครับไร้ขยะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนกับวัดอรุณครับ ท่าเรือราชินีเพีย ถ้าเพื่อวางกะต้องขอเซิร์นเด้อครับขอเซิร์นเธอมาหาชมวิวครับนี่ครับมาหาถ่ายรูปเนาะแล้วก็มาเบิ่งความงามของวัดอรุณในยามเย็นครับพี่น้องนะครับ ด่านพูนครับวัดอรุณครับนี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยานี้สวยจริงๆครับ ไร้ผักตบชวานะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็มีเรือมาจัดเก็บนะครับ ก็ขอชื่นชมเด้อครับนี่ครับ มีเรืออยู่3ลำครับนี่ครับ แต่วันนี้ฟ้าครึ้มเนาะวันนี้ก็ตรงนี้ก็ไม่มีชาวต่างชาตินะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 14 นาฬิกากว่าๆครับแต่ถ้าสัก 4-5 โมงแลงครับโมงนี้จะเต็มครับ โมงนี้ก็จะมีชาวต่างชาติมาหาชมวิวครับบางคนก็มาแต่งชุดไทยครับพี่น้องนี่ครับ บางคนก็มาแต่งชุดไทยนะครับ โอ้โห ด้านพูนก็คือไอคอนสยามครับ ไอคอนสยามแล้วก็สะพานพุทธครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับกับเพียงแค่ตั้งเจอพาพี่น้องมาส้มความงามของ MRT สนามชัยและก็มาเบิ่งความงามของท่าเรือราชินีครับแต่ตอนนี้ฟ้าร้องแล้วครับพี่น้อง <laughs> หน้าฝนเนาะหน้าฝน <laughs> โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าผู้เลือกชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งใจแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำบายดีเด้อสวัสดีครับพี่น้องขอตัวก่อนนะครับฟ้าร้องแล้วครับ บ๊ายบาย